สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม หรือมากราบสักการะ บนยอดเขาสารพัดดี ว่าตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้ว จุดเริ่มแรกที่เราจะพาทำก็คือ นำเที่ยวก็คือมาดูห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่จะมา มาเที่ยวนะครับ ห้องน้ำทางทางเขาสารพัดดีก็จะเตรียมไว้อย่างดี ก็จะแยกเป็นโซนอย่างชัดเจน อันแรกนี่คือโซนของห้องน้ำผู้หญิง เป็นชักโครกที่ค่อนข้างจะสะอาดมาก มีกระจกส่อง เพราะฉะนั้นหายห่วงครับน้ำไฟสว่าง จุดตรงนี้ก็แล้วแต่ ผู้ที่มี จิตใจศรัทธาจะบำรุง ค่าน้ำค่าไฟก็ตามอัธยาศัยหรือจะไม่ บำรุงก็ไม่เป็นไร ก็มาปลดทุกข์ได้อย่างสบายใจนะครับ อันนี้เรามาถึง สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษมาดูที่ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยม นะครับ แล้วมาดูที่ ปลดทุกข์ อันนี้เป็นโถปัสสาวะที่ จะเป็นน้ำ ออโต้นะครับลองดูสิเข้าไปใกล้ๆน้ำก็จะไหลออกมาอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องใช้มือกด ไหลเองนะครับตรงนี้ไหลเอง สะดวกสบาย อันนี้ทัศนียภาพรอบๆเขานี่คือบนบนยอดเขาสารพัดดี ซึ่งเป็นที่มาของช่องธรรมะสารพัดดีของของเราวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต แหล่ง เที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็คือ ทั้งได้เที่ยวทั้งได้บุญครับ เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจ พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้ร่มรื่น ร่มรื่นดีทัศนียภาพ ร่มรื่น ตอนนี้กำลังปรับภูมิทัศน์อยู่ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวหนังสืออันนี้เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ ยอดเขาสารพัดดีนะครับ ถ้ามาชัยนาทหรือจังหวัด จังหวัด ชัยนาทแล้วก็มาที่อำเภอหันคาก็อย่า ลืมแวะวัดเขาสารพัดดีนะครับเป็น เป็นสถานที่ต้องห้ามพลาดเป็นสถานที่หนึ่ง ในที่วัดก็จะมีกวางมีสัตว์ หลายชนิด <coughs> จุดต่อไปเราก็จะพา เพื่อนๆไปดู กำลังก่อสร้างคือพระเจ้าห้าพระองค์ที่มองเห็นข้างหน้าครับ อันนี้ก็น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ก็เด่นมากมอง มองจากอำเภอเนินขามหรือ ไกลๆ ก็สามารถมองเห็นพระรูปนี้ได้เลย พระเจ้าห้าพระองค์ได้เลยครับ เด่นสง่ามาก ถ้าเสร็จนี่จะสวยมากทีนี้ เป็นศิลปะร่วมสมัย อันนี้เป็นองค์หลวงพ่อมโนคันติธัมโมซึ่งเป็นเจ้าวาด ได้ดำริสร้างขึ้นมา หลายปีแล้วนะครับ เราจะเดินไป รอบๆอันนี้คือพระเจ้าห้าพระองค์ ถ้าถ้าอยู่ขวามือ ก็จะเป็นรอยรอยพระพุทธบาทพระเจ้าสี่พระองค์ ซึ่งเป็น เป็นรอยพุทธบาทที่มีอยู่แล้ว ดั้งเดิมบนยอดเขาสารพัดดี องค์หลวงพ่อสมภพศิริพัทโทก็ทำมณฑปตรงนี้ครอบขึ้นมา ข้างในจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะ เย็นสบาย นี่กำลังตัดแต่งทัศนียภาพ ค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ เราเดินมาอยู่ฝั่งนี้ สวัสดีครับพี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตรงนี้ ใกล้จะเสร็จหรือยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหม ห้องน้ำนี่อยู่ข้างบนหรือข้างล่างครับ มีข้างบนข้างล่างเนาะว่าจะเข้าไปดูสักหน่อยครับ อ่าพอดีไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ให้เพื่อนๆเขาฟังให้ดู นี่ค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้งบค่อนข้างจะ โอ้หลายหลายบาทพอสมควร จุดนี้สองชั้นนี่ก็คือเป็นห้องน้ำ อันนี้จะล้ำ ล้ำสมัยกว่าเมื่อกี้นะครับ มีแบบ universal เลยนะครับคนที่พิการก็สามารถเข้าได้ อ่าตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับ ชักโครกแบบค่อนข้างจะดีเยี่ยมนะครับ ข้างบนข้างล่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยว ที่เขาสารพัดดีหรือวัดไกลกังวลไม่ต้องห่วงครับมีห้องอาบน้ำมีห้อง ชำระทุกอย่างของร่างกายได้หมด อันนี้ทัศนียภาพวันนี้แดดค่อนข้างจะแรง และอากาศก็หนาวพอสมควร ทำให้ฟ้าโล้นหัวตอนนี้เราถ่ายทำอยู่ประมาณ ช่วงบ่ายโมงนะครับ แยกห้องน้ำก็จะแยกเป็นสัดเป็นส่วน สำคัญครับห้องน้ำ ถ้ามาแล้วห้องน้ำไม่ไม่พอกันใช้ก็ คนก็จะบ่น ที่เห็นอยู่นี่คือต้นมะกอกนะครับที่เขาไปใส่ส้มตำ แต่ลูกน่าจะร่วงหมดแล้ว ช่างนี้มาหลายที่นะครับมาจากประเทศลาวก็มี ประเทศลาวมาแกะสลัก ก็ถือว่าเป็นภาระใหญ่ และก็เป็น เป็นอนุสรณ์ สำหรับ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน บนเขาสารพัดดีนะครับ ตอนนี้ก็คือดอกต้นดอกตองกวาวหรือต้น ต้นจานดอกแดงนะครับ ยอดมณฑปนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน เออเราจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนการทำงานของพี่ช่างเขา ก็ดูตรงนี้ก็น่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หัวหน้า อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูสวยๆงามๆหน่อย <coughs> หินที่กองอยู่นี้ก็ไม่ใช่อื่นไกลครับก็เก็บที่ ตีนเขาสารพัดดีขึ้นมาครับ บาง บางก้อนก็เหมือนจะเป็น ไม้ที่ ที่กลายเป็นหินนะครับเนี่ยอย่างเช่นก้อนก้อนนี้ ใกล้เคียงมาก เพราะเป็นเสี้ยนๆเหมือนเหมือนเหมือนไม้นะครับ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็สวยงามมาก ดอกไม้สีสันสดใส แล้วก็เห็นทัศนียภาพขององค์พระทั้งห้าห้าองค์อย่างเด่นชัด ก็ถือว่าจัดดอกไม้ได้สวยมาก ตามกำลังที่วัดจะทำได้ ก็ส่วนมากก็จะเป็น เป็นคนในวัดนี่แหละครับที่ทำทำกัน ดอกไม้พวกนี้พวกกวางหรือกระรอกกระแตอาจจะไม่กินก็ได้ไม่งั้นไม่งั้นไม่เหลือ ถ้าเขากินได้นะเพราะว่า กวางที่นี่เยอะประมาณ โอ้เป็นพันตัวหลายมากกว่าพัน อ่ะไปจุดใหม่ต่อนะครับ จุดต่อไปเราจะพาเข้าในมณฑป ไปดูรอย รอยพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ยังไม่ถึงห้านะครับ แค่สี่ ตรงนี้ค่อนข้างมืดนะ ทันทันแท้อลังการ งานสร้างนะครับนี่ เป็นยุคของหลวงพ่อสำรวมที่องค์ท่านทำมณฑปขึ้นมาครอบ พระพุทธเจ้าห้าสี่พระองค์เป็นรอยพระบาทนะครับนี่ ซึ่งเพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือรอย พระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ปกติวันเสาร์วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ แต่วันธรรมดาก็จะเงียบๆอย่างเงี้ยครับ หรือในช่วงเทศกาล คนก็จะเยอะมาก อันนี้คือเป็นรอยดั้งเดิมที่ยังไม่ทำมณฑปนะครับ ซึ่งสมัยก่อนบน ยอดเขาสารพัดดีที่ก็ปล่อยทิ้งร้างก็แต่ว่าเป็น เป็นที่วัดดั้งเดิมนะครับทั้งเขาเลย อันนี้คือรูปดั้งเดิมที่ ที่มีอยู่แล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะในการสร้างรอยพระพุทธบาท แต่เมื่อยุคของหลวงปู่ใหญ่หลวงพ่อสังวาลเขมโกก็ได้มาบูรณะในส่วนที่จะเป็นวัดวาอารามขึ้นมา ส่วนที่จะสมบูรณ์แบบอย่างที่ปัจจุบันนี้ก็ มาในยุคของหลวงพ่อองค์หลวงพ่อสำรวมสิริภัทโทนะครับ เป็นคนที่มาทำด้วยแรงศรัทธาของญาติธรรมของ ของหลวงพ่อเองนะครับทำให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เสร็จไปด้วยดีแล้วก็ทำให้พระ หรือ เจ้าอาวาสรุ่นต่อๆมา ก็ ง่ายไม่ไม่ไม่ได้ลำบากมาก อันนี้น่าจะเป็นรอยรอยยืนน่าจะสร้างขึ้นใหม่ครับตรงนี้ เพื่อนๆท่านใดที่มาแถวหันคาหรือว่าจังหวัดชัยนาทหรือตั้งใจจะมา ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับไม่ ไม่ผิดหวังครับ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือทางศาสนาของเรา วัดเขาสารพัดดีหรือว่าวัดไกลกังวล เขาสารพัดดีศรีเจริญธรรม ของเราต้อนรับของท่าน ทุกเมื่อนะครับ เวลาทำการก็เปิดตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับโดยประมาณ ก็ดูไปด้วยกันครับ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อสำรวมสิริภัทโทนะครับ แล้วก็ภาพถ่าย อันนี้จะเป็นรูปเหมือนของ หลวงพ่อสังวาลชีมโก ก็ดูโดยรอบๆนะครับ ก็เป็นฝีมือ ฝีมือคนพระธรรมทั้งนั้นนะครับตรงนี้ นี่จะเห็นรอย รอยพระบาทซ้อนกันอยู่สี่รอยนะครับ มีรอยหนึ่ง รอยที่สอง รอยที่สองรอยไปรอยที่สาม สี่รอยครับตรงนี้ เสร็จจากตรงนี้เราก็จะ ไปเดินดูรอบๆ